สวัสดี สวัสดีครับผมไมค์เมกเนนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันทั้งทีมเลย เพราะว่าวันนี้เราจะแข่งเล่นเกม ช้าโดนช็อต โอเคพูดง่ายๆเกมนี้คือเราจะเล่นกันได้สี่คน ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนจะจับอันหนึ่ง
อืม
แล้ว กติกามันง่ายมาก คือเรากดปุ่มตรงกลางโอเคแล้วมันจะเริ่มมีมีปุ่มแบบสีแดงสีแดงสีแดง แล้วมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนสีเขียวทันที
อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
อ่ะไม่ก่อนไม่ก่อน มันจะเปลี่ยนสีเขียวทันที แล้วตอนที่มันเปลี่ยนสีเขียว ทุกคนต้องกดปุ่ม ปุ่มปุ่มปุ่มแล้วคนที่เร็วสุดชนะ อีกสามคนที่กดไม่เร็วพอ พวกเขาจะโดนไฟช็อต
จะโดนดูดแบบนี้
นั่นแหละ
มันมีเบอร์ด้วยนะ มันมี
มันมีระดับ
มีระดับด้วย
มีระดับ เริ่มกับหนึ่งก็โอเค สองก็เริ่มเริ่มเจ็บนิดนึงสามก็
กระตุก
กระตุกแล้วที่สี่คือแบบ
มันติดมือมันจะติดมือ
มันจะติดอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วเราดูหน้าของตั้งตั้งเงียบเลยเพราะว่าทำไมทำไมตั้ง
เออมีปมเรื่องไฟฟ้า
เออ
แต่ว่าของเล่นชิ้นนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขามีคำเตือนอยู่ข้างกล่องว่าสำหรับเด็กที่อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป คือมันไม่ได้มีไฟฟ้าที่แรงขนาดนั้นก็จริงแต่ว่ามันมันมันก็
มันแรง
มันก็ทำให้เรารู้สึกได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็แนะนำสำหรับเด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ นะครับ ไม่ควรหาไปเล่น
และเวทีที่เราจะชนะคือคุณต้องชนะสามรอบ คนคนที่ชนะสามรอบก่อนก็คนนั้นชนะ ชนะเลิศเลย
รอดตัวรอดตัวไปก่อน
คือมีมีห้าคน
โอเค มีห้าคนฉันเราจะเล่นกันสี่แล้วคนที่ชนะหนึ่งคะแนนก็คนนั้นออกแล้วอีกคนหนึ่งมาแทน
นะออกแล้วก็บอก โอเค
โอเคผมคิดว่าเราจะเริ่มไม่ไม่ต้องเริ่มกับที่หนึ่งหรือสองก็เริ่มกับระดับที่สาม
เดี๋ยว
โอเค
เริ่ม เริ่ม
โอเค
โอเคไหม
รอบแรกรอบแรกหนึ่งสองสามเพิ่มไปก่อนดิ
โอเคไหม
เอาอะไรดี
ไล่ไล่ขึ้นไปดีกว่าไล่ขึ้นไปดีกว่า
ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป
ลา
ไล่ขึ้นไป
ในที่สองเลย
คือ
เริ่มกับสองเริ่มกับสอง
เริ่มที่สอง
อ่าหนึ่งเบาไป
โอเค
โอเค
โอเค ไปก่อนอืมสิและถ้าเกิดว่ามีใครปล่อย เราจะเอาเทปมาติดมือกับเครื่องเล่น และอันนั้นหมายความว่าไม่ว่าคุณชนะหรือแพ้คุณจะติดตลอด
โอ
เก็ตไหม้ คืออย่าปล่อยจากมือ โอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวใครใครจะเล่นก่อนหรือ
โอน้อยออกโอน้อยออก มีห้าคนใช่ป่ะ
อ่ะอ่า
โอเค
โอน้อยออกน้อยออก
เออเออ
น้อย ให้สองคนเอ้ย
อ่ารุด
รถ
รถออกก่อน
โอเค
ตายแล้ว
เอ้า
ระดับที่สองพร้อมไหมทุกคนจับเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
มาหนึ่งสองสาม ห้ามปล่อย
กดค้างหรือกดเฉยๆอะ
แค่กด
แน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
โอ้ หนึ่งคะแนนสำหรับเนต เชิญครับรุท
โอ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเอารุดมาอีกรอบนึงก็สองก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เอารุดมา
หนึ่งสองสาม
อ้าว โอ้
ตั้งชนะ
ใครชนะ ตั้งเหรอ
โอ้
โอเคมาระดับ
มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ระดับระดับสี่แล้ว
สี่เลยเหรอ
ระดับสี่สี่คือแรงสุด
สี่นี่คือแรงสุดแล้ว
สี่คือแบบ แรงมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงได้ไหมมันเริ่มเริ่มชาแล้วอ่ะ
ไม่ได้
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
Here we go, here we go.
ยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอ้าว อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมทำไมทำไมมันมาที่หลังอ่ะงงแบบไฟฟ้า
ไม่รู้
โอ้
มาที่หลังอ่ะ ตอนแรกนึกว่านึกว่ารอด
เอานึกว่า ตอนแรกนึกว่ารอดแล้วอยู่ดีก็จืด
ใช่นึกว่ารอดจืด
โอ้เจ็บเลย
จืด
ผมไม่โดนนั่นคือสองคะแนนสำหรับผมนะ
มันมาจีดที่หลังอ่ะ
โอ้
มา เนสสองตั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครโยนไหม
ไม่ได้โยน
เฮ้ย
มีใครปล่อยไหม
คือผมวางหลังจากที่วางหลังจากที่มันหมดแล้ว
มันปล่อย
แน่ใช่ไหม
แน่ใจแน่ใจ ใจวางหลังจากที่มันหมดแล้ว
โอเค
มาจับไว้ก่อนนี้
ได้โอเคตอนนี้เนทกับสร้างมันเป็นผู้ชนะ
ทำไมมันไม่ มันมาจีดที่หลังเมื่อกี้
โอ้โอ้ผมลืมกติกา
ใช่ใช่
ก็หลังจากที่เรามีผู้ชนะสองคนที่มีคะแนนน้อยสุดต้องแข่งกันสองมือ
เดี๋ยว
โอ
อ๋อผมลืม
้ ใส่ไป จัดไป
กติกาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ได้
เพิ่งคิดหรือเปล่า
ได้
เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย
เหมือนเดิม
แล้วสีเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
อ้าเน็ตเน็ต
รอดรอดเว้ย
ไม่ไม่นับไม่นับเน็ตไม่นับ
รอดเว้ย
โคตรโอ้
ถ้าถ้ากดก่อนคุณจะโดนคนเดียว
อ๋อ
โอเคโอเคได้ได้เอาไหม
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่าง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
คนที่ดูต้องรู้เกมเล่นยังไง มาจับสี
มือนี่จะสั่นแล้วเนี่ย
หนึ่ง สอง
ยัง
สาม
ดูดิมันมันมันเป็นยังไงไม่รู้ดูดิ ดูดูดิแบบ
อ้า ไอ้เหี้ยนานดิวะ
เออ เสียงมันมันน่า
อ้า อ้า อ้า
ใครรอด
เจ็บทางรอด
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันเป็นอันนี้ไหม
หรืออันนี้มันเสียหรือเปล่า
ลองสลับลองสลับ
ไม่เสียเมื่อกี้ตอนแรกยังโดนดูเลย
ลองสลับดูใช่เพราะว่ารอบแรกผมชนะฝั่งนี้
เหรอ
ใช่
หรือหรือสองอันนี้มันเสียไปเนี่ย
เดี๋ยวลองดูสลับเดี๋ยวได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เกี่ยวมั้ง
โอเค
เขาพูดขนาดนี้แล้วคงไม่เกี่ยว
พร้อมไหม
เราสลับใช่ไหมสลับสลับ
ผมขอหน้า
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวดิไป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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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 
เนี่ย
โอ้ยเจ็บว่ะสี่
เฮ้ยเจ็ดสีนี่หนักจริงอะ
โอเค
สามสองไป
เดี๋ยวคุณกดไหม
กดผิดกดผิด
นั่นแหละ
ตก
นั่นแหละ
ตกใจ
คือตกใจว่ามันเขียวเร็วมาก
ตกใจ
คือคุณโดนเองใช่ไหม
ใช่ใช่โดนเองเมื่อกี้เอาไปเอาไป
โอเค Jeez.
มันโดนเวลาเวลากดก่อนโดนมันโดนสีเลยปะ
สี่
มันความแรงสีปะ
สี่ พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ก็ว่าทำไมมันเขียวเร็วจังวะ เฮ้ย
อันนี้คืออะไร
Come on
อันนี้คืออะไร
รูดไม่ได้ ไม่ได้
ใจจะขาดรอดด้วยรอดด้วย
โดนรอบนี้มันโดน
กูโดนทุกรอบเลย
เหมือนกัน ยังไม่ชนะเลยเนี่ย
เหมือนเราจะเป็นสองคนสุดท้ายแล้วนะ
เออใช่
อ่ะ
โอเค
นับหนึ่ง
นับหนึ่งครับ
นัดหนึ่งตั้งสองเนตสอง รุดกับท่าน
พร้อมนะสามสองหนึ่ง
ศูนย์
มาแล้วมาแล้ว Come on เออ มันหนัก เฮ้ย
เอ้ยรอด
เฮ้ย
ให้ผมรอดด้วย
ผมรอดด้วย
อ้าว
แปลว่าผมกดก่อน
คุณกดกัน อันคือสองรอบนะรุด เอาเลยเอาเลย แขนเป็นยังไงรุด
เริ่มช้าครับเริ่มช้า
กดเลย
อ้าว
กดเลย
It's the one and only D O Double G.
ดังชนะ
ไม่ตั้งชนะเว้ย
เจ็บ
สามคะแนนจ้ะ
เออตั้งชนะ
สามคะแนนจ้ะ
อะไรมากว่าสามคะแนนผมสองเดี๋ยวทุกคนมารวมกันมามา
ตั้งเก่งจังวะ
เอ่อ
มาเลยโอเคเรียบร้อยแล้วคือตั้งชนะกับกี่คะแนน
สามจ้ะ
My Mate Nate สองนัด
หนึ่งคะแนน
แล้วสองคนนี้
ศูนย์
แพ้ทุกรอบ จับมาคนละสอง
เอาเลย
นี่คือการลงโทษ
เอาเลย
คือไม่ว่าทางสองคนจะโดนแน่
ยังไงก็ต้องฝั่งหนึ่ง
มันจะมีแค่ฝั่งหนึ่งที่ไม่โดน
มีสามอันที่โดนอัน
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ปัก
ใครจะโดนมือไหนจะไม่โดนผมเดามือนี้ไม่โดน
มือนี้ไม่โดน
อะไรไม่โดนอะไรไม่โดน เดาถูก สุดยอดเลยนะ
อ๋อ อันนี้มือสั่นอย่างนี้เลย
สุดยอด
เอาไม่ออก
เดี๋ยวผมมีไอเดียไม่มีไอเดีย
ไม่
นัดนัดเอามือมา
ไม่ชอบไอเดียเน็ตเลย
มา มาเลย จับจับจับ
เดี๋ยวให้มันขยับนิ้วโป้งได้ปะ
ได้
ขยับนิ้วโป้งได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไม่ต้อง
ออกได้ไหม
กูปิดเครื่องก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปรับปรับเหลือหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนี่ไงอย่าเพิ่ง กดดิเหี้ยไอ้ยากดตอนนี้ก็ทำให้เราแกะออกไม่ได้เลยแกะอย่า
กดให้เขากดให้เขา
เปิดแกะตั้งตั้งเราเพิ่งแกะแกะอย่ากด โอ้ โอ้
เดี๋ยวเกมมันจะพัง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
พอแล้วมันเจ็บมันเจ็บพอแล้วอย่ากดอย่า
ให้เขา
อย่ากดพอแล้วนี่มันรับรับน้องอันนี้คือรับน้องใช่ไหมรับน้องรับน้องอย่ากดพอแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้ยจะหมดแล้ว
อ้า เอาไม่โดนเหรออ้า โอ้ยนี่เจ็บเจ็บเจ็บพอแล้วพอแล้วช้าช้ารุดรุดอันนี้ช้าเลยช้าเลยอันนี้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 ช้าเลย อุ้ย โอ้ โอ้ยเจ็บเลยอ่ะ วันหลังวันหลังเจ็บจริง
ขายกล้ามเนื้อขายกล้ามเนื้อ
มา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YOUTUBE My Mate Nate สวัสดีครับ นี่แหละเอาแบบนี้ เอามาติดแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเอาจริงเหรอเนี่ย
ใช่
จะติดแล้วเนี่ย
เออน่าเล่นเกมนี้กับโอฮาน่าแบบให้มันติดแบบลิ้นหรือติดแบบ ติดแบบ
ปาก
แปะ
เครื่องพังอ่ะ
คือพอเห็นสีเขียวผมรู้ผมมีหนึ่งวิ หนึ่งวิก่อนโดน
คือมันจะหนึ่งวิแล้วค่อยโดน
ใช่ Here comes เฮ้ย อ้าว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  มันหนักมาก
แล้วคุณทำกับผมแล้วคุณทำกับผม
ผมโดนสอน
มันเจ็บ
ไม่เห็นมือไหมมันแบบ
กระตุกกระตุก
มีใครอยากจะลองไหม
ไม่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 